It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูบิน Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BETFLIXVIP นะคะ มากับเกมนินจาปะทะซามูไร
Okay.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ มาอยู่ในหน้าของเกมกันแล้วเราก็มากดเลือก bet กันก่อนเลยค่ะ จัดไปเลย เออ เออกด auto ไปเลยสามสิบที ไปต่อ คลิปนี้จะร่วงหรือจะรอดนะคะ มารอชมกันนะทุกคน อ้าวนินจาออกมา เอ้ยไม่ใช่ซามูไรสิ อ้าวตัวสีแดงคือซามูไรนะคะทุกคน น้ำเงินคือนินจานะคะ ไปต่อ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะคะทุกคน scatter จะเข้าไหมนะ วายก็โผล่มาเรื่อยๆนะ อ๋อ ขอ scatter สักสามตัวหน่อย scatter ก็โผล่มาตัวสองตัวนะคะ อ้าว คูณอะไรเอ่ย คูณอะไรเอ่ย นินจามา เออ คูณห้า โอ้โห ไม่มีอะไรนะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรนะ อ้าว scatter เข้าไหม จังหวะนี้ โอ้โห ไม่เข้าค่ะทุกคน โอ้โห เสียดาย อ๋อ ก็โผล่มาทีละตัวสองตัวเด้อ จัดให้สักสามตัวหน่อยเด้อ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อ่า โอ้โห จะได้อะไรไหมเนาะ เหลืออีกสิบหมุน ไปต่อค่ะ โอ้โห ยาวๆเลยนะ ยาวๆเลยนะ จวดเลยเด้อ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โอ้ย จะได้ไหมเนาะ scatter นี่เนาะ จะเข้าให้ไหมเนาะ จะหมดแล้วเด้อ โอ้ จังหวะนี้แหละ มาไหม มาไหม เออ scatter มา อ๋อ จัดไปเลย ก้าวการหมุนฟรี อ๋อ ไปต่อค่ะ ยังไงเอ่ย feature ซามูไร โอ้ วายมา เออ วายอีกไหม วายอีกแถว เออ โอ้โห สวยเลย รางวัลก้อนโตไปเลย อ๋อ จังหวะแรกก็สวยแล้วนะทุกคน อ๋อ ไปต่อค่ะ อ้าว รอบนี้ ฟีเจอร์นินจาปะทะซามูไรไปเลย ไป วายมาอีก อ๋อ วายมาอีกไหม ไม่มาแล้วค่ะ จัดไปที่คูณห้า อ๋อโห สวย สวย จัดให้อีกหน่อย อ้าว นินจามาทีนี้ จะคูณเท่าไหร่ โอ้ย คูณสามเนาะ เอ้ย เออ ไปต่อ ไปต่อ ยังเหลืออีก เอาซามูไรมาอีก เอาวายมาอีก วายมาอีกแถว โอ้โห ห่างกันจัด โอ้โห ไปต่อค่ะ ไปต่อ อ๋อ รอบนี้ นินจาปะทะซามูไรอีกแล้วค่ะ เอาวายจะตกตรงไหน วายจะตกแถวไหน อ๋อ โอ้โห อยู่ที่คูณสามเด้อ เออ ได้อยู่เด้อ สวยอยู่เด้อ รางวัลก้อนโตไปเลย เออ จัดไปอีก เหลืออีกสามการหมุนเท่านั้น ยังไง ยังไง คูณสามอีกแล้วค่ะ โอ้โห คูณห้าหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เฮ้ย มาวายมาวายมาอีก มาอีกแถวไหม โอ้โห ไม่มานะคะ อือหือ เหลืออีกสองการหมุนเท่านั้น อ๋อ อ๋อ วายจะเข้าตรงไหน โอ้โห ก็ยังไม่สามแถวนะวายนะ ขอสามแถวติดติดกันหน่อยนะ อ๋อ คราวนี้แหละ นินจาปะทะซามูไรอีกรอบ ยังไง ยังไงวายมาอีก มาอีกแถว โอ้ มาอีกแถวไหมคะ มาอีกแถวไหม โอ้โห สวย สวย คูณเท่าไหร่เอ่ย คูณสาม จัดไปที่คูณสาม โอ้ รางวัลก้อนโตไปเลย โอ้โห รางวัลระดับซุปเปอร์ไปเลย เออ สวย อ๋อ มาดูรางวัลรวมกันเลยดีกว่าทุกคน หมดแล้วนะ มาดูรางวัลรวมกันเลย โอ้โห ก็ได้อยู่นะทุกคน ก็ถือว่าคุ้มเลยเด้อ ก็พอกันไว้แค่นี้นะคะ สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ ก็อย่าลืม BETFLIXVIP นะคะ มีเกมสนุกให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย